เอาละครับผม สวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับเกมเก่าเล่าสู่กันฟัง Doom สองพันสิบหก part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับผมในตอนนี้นะครับผม หลังจากที่ Doom Guy นี่เข้าไปในขุมนรกแล้วยังยังต้องผ่านเจอกับอะไรอีกมากมายนะครับผม เพื่อการเสียแล้วผมไปลุยกันเลยครับผมใน part นี้ครับผมไป The Crucible ครับ part นี้ อ๋อก็ว้าร์ปอยู่ตรงนี้สินะ อ่ะ ตามล่าหากางเขนต่อไปครับผม โอเค อ๋อต้องเปิดกะโหลกสองกะโหลกใช่ไหม ผมจำทางไม่ได้แล้วว่าไปทางไหน กระสุนเลื่อยยังไม่ได้ยังขอสำรวจก่อนนะ อ๋อต้องเปิดทางนี้ใช่ป่ะต้องว้าก่อนครับ ตรงนี้มีอะไรป่ะมีอาเจนเซลอีกเหรอ อิลิกาสองคนอ๋อ โหยิงจะเป็นคีมัสด้วยปืนโกนด้วยปืนพก ฆ่าตัวลอยๆสองตรงตัวในช็อตเดียวฆ่าสิบ demon ด้วยระเบิดโอเคครับมา ลุย อ่ะไซเบอร์แมนคิวบัสครับเห็นป่ะ นี่แหละยิงซะ ไป ตอนไหนมาข้างหลังเหรอ อ้าวเจอเลยครับอาเจนเซลของเรา นี่เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วครับผมอาเจนเซลนะ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ โอเค เต็มแม็กครับผมไป นี่แหละนี่แหละนี่แหละเรียบร้อยไป นี่แหละเรียบร้อย เปิดประตูนี้สินะ อืมนี่แหละสเปกเตอร์สเปกเตอร์ก็โดนซะ ขอกระสุนหน่อยอย่างรวดเร็วนี่ ไปเรียบร้อย อย่างเร็วครับอย่างรวดเร็วและแรงสะใจ เองก็จะเล้าหรือไปไหน <laughs> มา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  อุ้ยอุ้ยไซเบอร์ครับไซเบอร์ไม่คิดว่านี่แหละ อุ้ยอืม เรียบร้อย มาทางนี้ครับผม ทำ challenge ไปด้วยในตัวนะ มามามาเข้ามา นี่เลยเอาไม่โดนเลย ตบเข้าไปเต็มๆต้องเปิดสวิตช์ครับผม แล้วมี speed ตรงนั้นด้วยป่ะ ไป มาแล้วเหรอจ๊ะนี่นี่เร็วแรงยิงเร็วๆนี่ยิงรัวเลยครับยิงรัวรอบนี้ ยิงรัวยิงรัว ยิงยิงชาลง challenge ไม่สนใจแล้วรอบนี้ Specter ใช่ไหม ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่เหรอ Specter ฮะ ทีนี่แหละ นี่แหละเรียบร้อย มาเหรอจ๊ะมาเหรอจ๊ะมาเหรอจ๊ะ มาเหรอจ๊ะมาเหรอจ๊ะนี่แหละ เฉียวหางก็โดนจ้าอุ๊ย Hell Knight เหรอ Hell Knight เหรอจ๊ะอุ๊ย Summoner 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 จ๊ะ Summoner อุ๊ยไม่ทัน นี่แหละ อุ๊ยไม่ไม่ทันอะเรียกอยู่ Summoner เหรอจ๊ะ Summoner เหรอตกซะเรียบร้อยนี่เรียบร้อย โอเคเคลียร์ครับผมเอาเป็นที่มาก่อน เอาหัวกะโหลกสีเหลืองมา เออเอ๊จำได้ว่าคุ้นๆนะครับตรงนี้ มันจะมี secret อยู่มั้ง เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงโอเคเจอแล้วนะ จะมี secret อยู่นะตรงนี้ ก็จะทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ อ่านี่ครับ secret ครับ โอเคนี่ครับ secret นะ ยิงเด่นได้เลยครับ เปิดเปิดเฉยๆครับอันนี้ เอาเกาะครับโถเอาเกาะแค่นั้นเอง ไป ไปกลับทางเดิมครับ ทางสีเขียวนี่ครับสีเขียวนี่สีเขียวนี่ ไปเกาะก่อนมา เฮ้ยทางเขียวนู่นดิ ไปเกาะมา โอเค เปิดสีเหลืองได้เลยครับ แล้วก็จะงานเข้าใช่ไหม อ๋อยังครับต้องทำการนี่เปิดสวิตช์ก่อน ได้แค่ครึ่งเดียวฮะตอนนี้ โอเคยังไม่มีอะไรใช่ไหม ต้องไปที่ที่สองครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง warp ตรงไหนเนี่ย warp ที่เก่าเหรอ อ๋อโอเค warp ตรงนี้ครับโอเคโอเค มา มา ลุย ลุยจ้าลุยจ้า นี่เลย พุ่งเข้าไปอุ้ย อุ้ยเกือบไม่ทันเมื่อกี้โอเค อุ้ยลงลงบักลงบักนี่เลยไม่ไม่ทันใจเลยต้องล็อกเก็ตนี่ทันทันใจกว่าเยอะ ยิง ยิงเข้าไปนั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ สิ้นซะ เฮ้ย ขอกระสุนหน่อยนี่แบบ แบบกากา เลวาแนนเหรอ เลวาแนนสโตนโคใช่ไหม เสร็จ เสร็จจ้าเรียบร้อย ตัวที่สองตัวที่สองใช่ไหม ฮะตัวที่สองเหรอ โอ้มันจัง โอ้เฮลไนท์เฮลไนท์เหรอตบล่วง อ๋อ ต่อไปครับผมผมต้องเอาสิ่งนี้ครับผม ไม่ต้องแล้วมาแล้วจ้า ขอหน่อยแล้วกัน ขวา damage เก็บคูณสี่ยังไงล่ะนี่ลองทีก็สองทีก็จ้าแล้วจ้า ล่วงจ้าล่วงจ้าล่วงล่วง ล่วง ล่วงจ้าล่วง ล่วงหมดแหละล่วงหมดละจ้านี่แหละนี่แหละ จบแล้ว <laughs> อย่างโกงเลยโอเคเอากระโหลกสีน้ำเงินมา แล้วกลับไปได้เลยครับ ไม่มีอะไรละ โอ้โหอย่างโกงอ่ะพี่น้อง ทีเดียวอยู่เลยอ่ะ มา กลับไปทางเก่าครับ เก็บกล่องก่อนเก็บกล่องก่อน ไม่มีอะไรแล้วมั้งไป โอเคเปิดสวิตช์ที่สองแล้วก็ปิดสวิตช์เลยครับ โอเค แล้วก็จะงานเข้าอีกแล้วใช่ไหม มันจะเปิดสวิตช์ข้างล่างนะจะไม่ผิดอ่ะ นั่นไง มาแล้วเหรอจ๊ะ ต้อนรับเลยนะต้อนรับเลยนะจ๊ะ อย่างดี ข้างล่างใช่ไหม พิงกี้พิงกี้ก็โดนจ้า เอาค่าไปใส่ให้หมดก่อนนะข้างล่างจะเปิดนะ เอาละมา มาขอกระสุนหน่อยนี่เรียบร้อย ขอกระสุนอีกหนึ่งดอกอืม ไม่มีเสียงอะ มีเสียงมีเสียง Specter พิงกี้อะ Specter อู Specter Specter จ้า Specter จ้าล่วง Revenant Revenant เหรอตบหายครับ มามามา นี่แหละนี่แหละ หายหนึ่งตัวอุ้ย Hell Knight เป็นตัวกระจอกไปแล้ว นั่นแหละครับตัวกระจอกเลยอุ้ยอะไรอีกอะ โอ้โห Barrel of Hell สองตัว เอานี่เลยแล้วกัน บี เอฟ จี สายเข้าไปสองดอกล่วง ดอกเดียวเข้าดอกเดียวล่วงเลย โอเคประตูข้างล่างนี้ก็จะเปิดนะครับ มันใช้แค่ rocket launcher อย่างเดียวอ่ะก็โกงแล้วอ่ะ นี่ครับประตูนี้เปิดครับโอเคไป ต้องลงไปข้างล่างครับผม ไปไปเลย ปึ้งโอเค ออก story ไม่ไม่สนใจฮะ อ๋อแล้วก็ลงอีกรอบนึงฮะ ลงดีๆนะเฟ้ยเอ้ยโอเค เดี๋ยวใช้นี่ก่อน นี่แน่ผ่าน challenge เลยครับ <laughs> มา เราค่อยกระโดดครับอันนี้อึ๊บอ่ะ ปึ๊บอืม นี่แหละเรียบร้อย เอาพลังชีวิตกูมาโอเค chip token ครับ ไม่มีอะไรดึงดูดให้อัพอีกแล้วอะอัพเล่นๆแล้วกันนะอันนี้ มันหมดแล้วอะเหลืออันนี้อย่างเดียวโอเค โอเคไม่มีอะไรแล้ว เอาเล่นๆตรงนี้โอ้โหงานเข้าอีกแล้วมั้งเนี่ย ใช้ลูกซองมาดีกว่า super shotgun อ๋อ mod ตัวสุดท้ายครับโอเค หมดแล้วไม่มีแล้วมี mod ตัวสุดท้ายครับอันสุดท้ายแล้ว ผมไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ผมไม่ได้ใช้ปืนนี้เลยอ่ะ ใช้แต่ rocket launcher อย่างเดียว มาจ้ามาจ้ามาเลยมาเยอะๆเออตบก่อน เรียบร้อย พุ่งไปจัดการก่อนนี่ หนึ่งตัวพุ่งเร็วมากอ่ะ มีรุนกอรี่คิวไว้เนี่ยสะใจมาก เรียบร้อย อะไรเล่าอะไรจ้านี่ เลวาเนนเหรอเลวาเนนเหรอจ้า หายจ้า เฮ้ยใครอะ เลวาเนนอีกหนึ่งตัวเหรอจ้า หายจ้า เฮ้ยอันนี้อันนี้ เฮ้ยไม่ใช่ นี่แหละอุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อ๋อมีมีให้เก็บพอดีเลย ผมเล่นเล่นมาไหนเล่นมาไหนโอเคโทษทีโทษที โอ้ย เก็บแต่แรกวะเนี่ยเหตุมาเหตุมาเลย speed เร็ว แรง สะใจยังไงล่ะยิงต่อเนื่องไม่มีหยุดพัก ขอกระสุนหน่อยนี่เรียบร้อย มีอะไรไหมเนี่ย ได้ยินเสียงอ่ะ อ๋อไซเบอร์นี่เองครับไซเบอร์แมนคิวบัสเหรอแมนคิวบัสเหรอจ๊ะนี่นะจ๊ะ ล่วงครับ โอเค โอ้โหเพลงนี้มันจริงๆนะ ไม่รู้ว่า Doom Eternal ที่ผมเล่นคราวต่อไปนี่ภาคต่อไปนี่มันจะเป็นยังไงนะ ผมเห็น คร่าวๆแล้วล่ะว่าเป็นยังไง น่าจะเป็น น่าจะน่าผมน่าจะเล่นเป็นเกมเก่าเล่าสู่กันฟังแล้วล่ะเพราะว่าเกมนี้มันออกมาปีกว่าหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะ กระสุน บี เอส จี ครับผม น่าจะไปทางนี้มั้งทางไปต่อนะแป๊บหนึ่ง เก็บไม่มีอะไรโอเคฮะ หอยมันจะขังไว้ใช่ไหม Baron of Hell เหรอนี่แหละ ยิงยิง ล่วงครับ มาอีกตัวเหรอจ๊ะ มาอีกตัวก็ ขอยิงนี่นี่ double tap double tap ล่วง ไมคิวบัสอันนี้กระจอกเลย นี่แหละล่วงโอ้โหอย่างโกงอ่ะ โกงทุกอาวุธนะครับ โกงทุกรูปแบบนี่หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ล่วง Specter ใช่ไหม Specter ใช่ไหม ลวงสองตัวครับ เฮ้ย โอ้ Specter นี่แหละ นี่แหละนี่นะ อีกตัวเลยจ้ะอีกตัวเลยจ้ะล่วงจ้ะ ลงเร็วมาก ชิปโทเก้นครับ รู้จับไปแล้วอัพอีกอันแล้วกัน มันมีประโยชน์อะไรแล้วตอนนี้ โอเค ไป ทางนี้ครับผม โอ้โหอีกแล้วเหรอ ต้องยิงอ๋อต้องยิงสามตัวใช่ป่ะโอเคช่างเถอะ นี่นะ นี่นะ นี่นะล่วงไม่ล่วงใช่ไหม โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ออฟเฮลเหรอออฟเฮลเหรอจ๊ะออฟเฮลเหรอจ๊ะนี่แน่ ยิงขี้แตกเลยครับ สตันไปหมดนี่แน่เรียบร้อย จบแล้ว <laughs> จบแล้ว อ๋อโอเคน่าจะไป น่าจะไปบอสตัวต่อไปครับอันนี้ถ้าจะไม่ผิดอ่าใช่ละไปหาบอสตัวต่อไปครับ โอ้ยเกาะเก็บได้แค่นี้เองเหรอ มาลุยเลย เราจะไปหาบอสตัวต่อไปครับตัวที่ เขาเป็นผู้กุมกุญแจประตูนรกไว้นะมั้งครับตัวเนี้ยเออกุญแจประตูนรกนะฮะ นี่คือบอสตัวที่สองครับผม ตัวนี้เล่นยากมาก นั่นแหละครับ ไอตัวกลางคือไอตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยไอตัวไอตัวตัวสีชมพูเล็กๆนะตัวกลางอ่ะเราต้องสู้กับมันนะเนี่ยเพื่อเอากุญแจประตูนรกให้มาให้ได้นะครับมา ลุยโอ้โหมันไม่เข้าเลยต้องยิงตอนนี้แหละ อุ้ย นี่นะ โอ้ยมันยิงยิงอุ้ยโอ้โหแรงเลยเจ็บเจ็บ ผมเปลี่ยนรูดีกว่าครับ เป็น saving throw นะเดี๋ยวสักแป๊บนึงมัน saving throw เอามา กันตายกันตาย กันตายกันตายกันอีกแล้วอ่ะนี่แหละ ขอยิงซะหน่อยนี่ล่วงใช่ไหมล่วงใช่ไหมนี่เจ็บซวงไหมล่ะ นี่ อุ้ยโอ้โหเจ็บนะเนี่ย ใช่ไม่เจ็บอ่ะ โอ้โหดูมันทุบดูมันทุบอืม เอ้ยมันหมุนมันหมุนมันหมุนเยอะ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 มันหมุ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 น อย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอเค ลง stun เหรอ stun ใช่ไหม เสร็จละ ดอกที่หนึ่ง เจอเข้าไป นี่นะหักซะ Hellguard นะเมื่อกี้ตัวที่หนึ่งครับอันนี้อีกหนึ่งตัวครับผมยังมีหนึ่งตัวครับ Hellguard ตัวที่สองครับอันนี้ อ๋อไม่ใช่ตัวที่สองตัวที่สามเลยครับมีสองตัวอันนี้เขานี้มีสองตัวแล้ว โอ้เขายากกว่าเดิมแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห ยิงก่อนเลย อุ้ยอุ้ย ยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย สตันแล้วใช่ไหม นี่แน่ ยิงมันก่อนยิงมันก่อนถามที่หลังอุ้ย นี่แน่ เฮ้ยมันสตันแล้วตันแล้ว นี่แน่ ทุบทุบทุบมันก่อนเรียบร้อย หนึ่งศพครับผม ล่วงแล้วเลยอีกหนึ่งศพ นี่แน่เรียบร้อยครับโหยง่ายเหลือเกินนะ <laughs> จบแล้วล่ะ แกออกมาซะเถอะอย่าดิ้นรนเลยนะนี่แน่ ฉีกมันซะเรียบร้อย อันนี้แค่เปลือกนอกครับแหมไอ้ในมันร้ายกาจยิ่งนักครับ โอเคเคลียร์ครับผม แล้วก็ไปเอากุญแจกางเขนมาได้แล้วนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูแล้ว เรียบร้อยครับผม นี่หน่วยการเดียนของเราต้อนรับอย่างเต็มที่ครับ โอเคเราก็จะว่าให้เรานะ ไปสู่เมืองต่อไปครับผมเมืองขุนนรกต่อไปครับจบ chapter ครับผมโอเคฮะ ถึงจะไม่มากแต่ก็มันใช้ได้อยู่ครับผม เอาละผมผมขอ save ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมกับ MUI Ozone Gaming ใน part ต่อไปครับผม bye ครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม